สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูส่วนสูงของนักแสดงนำชาย เรื่อง The King Affection ราชันผู้งดงามกันนะคะ เรื่องนี้นักแสดงนำชายสูงหล่อทุกคนเลยค่ะ คนแรกคือโรอุน โรอุนเป็นพระเอกของเรื่องนะคะ ในเรื่องแสดงเป็นจองจีอุน โรอุนมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร คนต่อมาก็คือนัมยุนซู นัมยุนซูในเรื่องแสดงเป็นอีฮยอน นัมยุนซูเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร คนที่สามก็คือชเวบยองชาน ชเวบยองชานเท่มากเลยนะคะ ในเรื่องแสดงเป็นคิมกาอน ซึ่งเป็นทหารที่คอยอารักขาองค์รัชทายาทอีฮวี ซึ่งก็คือนางเอกนั่นเองค่ะ ชเวบยองชานมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร นั่นก็คือส่วนสูงของนักแสดงนำในเรื่อง The King's Affection ราชันผู้งดงาม ทุกคนมีความสูงหล่อน่ารักและแสดงได้ดีทุกคนเลยค่ะ ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานของพวกเขาด้วยนะคะ The King Affection ราชันผู้งดงาม สวัสดีค่ะ